วันนี้มาสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเดิน หาซื้อของในโลตัส โลตัส อาหารแมวเหมือนเดิม อาหารแมว มาดูชี้ ราคามันต่างกันมากเลยแต่ละที่ อาหารลูกจ๋าว โอ้พิเศษร้อย หนึ่งจุดสองกิโลกรัม
เดี๋ยว ไม่ต้องมาหัวเราะ
อันนี้สามกิโลกรัม สามกิโลกรัม สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทป้าติโต หนึ่งปีขึ้นไปอ๋อ อันไหนอย่างนึง ใช่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆซื้ออาหารให้แมว สำหรับเด็ก สองเดือนขึ้นไป ถุงใหญ่มีสองเดือนขึ้นไปถึงสิบสองเดือน สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทว้าย ทำไมมันถูกจังเลย สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถูกมากเลยค่ะ ถูกมากๆเลย ถูกกว่าที่อื่นเยอะเลยโปรโมชั่นนะ โอ้โหโปรโมชั่นโปรโมชั่น คลิปนี้เพียงแค่นี้ค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ